ค่ายรถอ่วมต้องกัดฟันขายราคาเดิมทั้งที่ต้นทุนเพิ่มแต่ติดที่สรรพสามิตไม่ยอมให้ขึ้นราคาเอาเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นกำลังไปได้ดีแท้ๆเรื่องราวจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกับข่าวรอบโลก อี วี กับ Daily อี วี News นะครับพบกับผมเวลอีกเช่นเคยก่อนจะไปชมคลิปกันนะวันนี้มีช่องทางใหม่ให้ติดตามนะเว็บไซต์ อี วี การันตี ดอท เน็ต นะครับและ ไลน์ Open Chat Welldone เอฟ ซี X Trader เค พี นะอัปเดตสาระเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคตและพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียวจากปีที่ผ่านมานะสองห้าหกห้านะครับต้องบอกว่าเป็นปีแรกที่ประเทศไทยประกาศนะครับนโยบายส่งเสริมด้านยานยนต์ไฟฟ้าหรือมาตรการ อี วี นะครับออกมาสนับสนุนนะทำให้ราคารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถูกลงใกล้เคียงกับรถยนต์น้ำมันนะครับก็ทำให้วันนี้คนหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นเกิด demand ค่ายรถเข้ามาลงทุนนะครับซึ่งทำให้วันนี้นะค่ายรถยนต์ไฟฟ้าที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยวันนี้นะจองเข้ามาเยอะแยะมากมายไม่หวาดไม่ไหวนะโดยเฉพาะรถที่มีกลุ่มราคา ห้าแสน ถึงประมาณหนึ่งล้านต้นๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นกลุ่มที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นค่าย MG Great Wall Motor กับ Ora นะครับแล้วก็ค่าย บี วาย ดี ค่ายสุดท้ายคือ NETA นี่เองนะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้งสี่ค่ายที่พูดไปเนี่ยคือยอดจองเข้ามานี่คือส่งรถกันไม่ทันไม่หวาดไม่ไหวนะบางค่ายนี่ก็ปิดรับจองไปแล้วนะครับอย่างเจ้าตัวค่าย บี วาย ดี นะครับซึ่งเขาได้มีการประกาศปิดรับจองไปในงาน Motor Expo ช่วงปลายปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับเพื่อที่ต้องการจะเคลียร์รถเพราะว่ามีโควต้ายอดจองเข้ามาร่วมหมื่นคันนะครับตอนนี้ก็ทยอยส่งไปแล้วครึ่งหนึ่งนะและช่วงปลายต้นปีนะฮะประมาณกุมภาเนี่ยก็คือจะทยอยส่งให้หมดถึงจะค่อยเปิดรับจองใหม่นะครับอย่างของ Great Wall Motor กับ Ora Good Cat ก็เหมือนกันนะครับได้มีการปิดรับจองไปช่วงเมษายนที่ผ่านมาหากใครจำได้นะตอนที่ประกาศนะเข้าร่วมมาตรการถ้าเอาแรกๆเลยกับ MG เนี่ยโหบอกว่ายอดจองเขาแบบทะลักมากก็เลยปิดรับจองไปนะครับแล้วเพิ่งมาเปิดรับจองช่วง Motor Expo ที่ผ่านมาเช่นกันนะเปิดจองไปประมาณ สองพัน สิทธิ์นะหากใครจำได้นะครับซึ่งก็จะเห็นว่าวันนี้นะฮะค่ายรถเนี่ยก็รับมือจัดการเพราะว่าความต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าวันนี้มันมากกว่ายอดที่ผลิตได้จริงนะครับคือ supply ไม่ทัน demand นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นปัญหาที่ค่ายรถเนี่ยต้องเร่งผลิตนะฮะเร่งทำตลาดออกมาให้ทันเพราะว่าค่ายอื่นก็พยายามจะเข้ามาชิงส่วนแบ่งตลาดค่ายไหนเปิดตัวมีรถก่อนนะครับก็ชิงตลาดไปก่อนเหมือน บี วาย ดี นะบางคนจอง ZS EV อยู่มา บี วาย ดี มาเนี่ยชิงตลาดดังนั้นก็ต้องแข่งกันสุดฤทธิ์นะครับอีกปัญหาหนึ่งนะที่ไม่พูดถึงไม่ได้ซึ่งค่ายรถก็แบกอยู่นะและเป็นเงาด้านหลังที่ไม่มีใครรู้นะครับนั่นก็คือเรื่องของต้นทุนรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งวันนี้นะฮะต้องบอกว่าราคาต้นทุนของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยพุ่งขึ้นสูงมากเลยนะครับถ้าใครรู้นะว่า ต้นทุนของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยครึ่งหนึ่งของราคารถก็คือแบตเตอรี่นี่เองนะครับถูกต้องแล้วนะแบตเตอรี่เนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่ในรถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นแบตเตอรี่ตระกูลลิเธียมนะครับแถมแร่ลิเธียมเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็นแร่ rare earth ซึ่งมีจำกัดวันนี้ความต้องการเติบโตกันแบบก้าวกระโดดนะครับก็คือเติบโตขึ้นอย่างในไทยเองก็เติบโตขึ้นเท่าตัวนะและปีนี้จะเติบโตขึ้นอย่างน้อยสามเท่านะครับนั่นหมายความว่าความต้องการแร่จะเพิ่มขึ้นและทั่วทั้งโลกเลยนะก็ทำให้แร่เนี่ยขาดแคลนหนักนะครับก็คือผลิตออกมาไม่ทันนะความต้องการเยอะผลิตได้น้อยราคาก็พุ่งสูงขึ้นหากเทียบกับสองปีก่อนราคาแร่ลิเธียมเนี่ยถูกลงกว่าสี่เท่านะครับวันนี้หูราคาขึ้นมาเกือบสี่เท่าตัวเลยนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของชิปเซ็ตขาดแคลนนะบางคนบอกเฮ้ยชิปหายไม่ใช่ชิปหายนะชิปไม่มีนะครับคือชิปไม่พอส่งนะครับเรื่องของชิปเซ็ตเซมิคอนดักเตอร์นะเพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าคันหนึ่งเนี่ยใช้ชิปเซ็ตค่อนข้างเยอะนะครับระบบช่วยจอดระบบพับกระจกระบบ Adaptive Cruise Control ระบบประคองพวงมาลัยพวกนี้ล้วนใช้ชิปเซ็ตทั้งหมดฉะนั้นในตลาดกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะครับก็มีปัญหานะครับเรื่องของชิปเซ็ตขาดแคลนนะฮะซึ่งต้องบอกว่าอย่างปัญหาชิปเซ็ตขาดแคลนเนี่ยมันก็มาจากกระทบจากสงครามยูเครนแล้วก็เรื่องของการเมืองของโลกเลยก็ว่าได้ถ้าปัจจุบันใครติดตามข่าวนะจะเห็นว่าวันนี้นะสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างมหาอำนาจนะได้แบ่งโลกออกเป็นสองฝ่ายเรียบร้อยแล้วนะแบ่งเป็นสองฝ่ายชัดเจนนะฝั่งตะวันตกก็คือมหาอำนาจอย่างอเมริกาฝั่งตะวันออกก็คือจีนนะครับซึ่งตอนนี้นะฮะเขามีสงครามที่เรียกว่า trade war นะหรือสงครามการค้าและสงครามเทคโนโลยีนะครับซึ่งถ้าใครจำได้นะช่วงปีที่แล้วเรามีเหตุการณ์เรื่องของไต้หวันนะครับประเทศไต้หวันเป็นประเทศที่ผลิตเซมิคอนดักเตอร์มากที่สุดนะมีเทคโนโลยีในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งก็กลายว่าอเมริกาพยายามจะเข้าไปแทรกแซงนะครับเพื่อชิงความได้เปรียบนะครับดังนั้นนะฮะวันนี้นะครับโลกก็ถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วนะเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่และเป็นเทคโนโลยีที่กำลังจะมาเติบโตแบบก้าวกระโดดในอนาคตข้างหน้านะครับก็เลยชิงความได้เปรียบถ้าพูดถึงเนี่ยจีนเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าอันดับต้นของโลกนะเพราะว่ามีคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะครับส่วนอเมริกาเนี่ยก็รองจีนไปแพ้กันนะก็เลยแข่งกันอยู่สองประเทศนี้นะครับซึ่งมันส่งผลกระทบอะไรกับรถยนต์ไฟฟ้านะบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับต้องบอกว่าวันนี้มันกระทบถึงขนาดที่ว่าค่ายรถฝั่งไหนถ้าเป็นค่ายฝั่งตะวันออกค่ายจีนคุณจะต้องเลือกซื้อนะครับพวกชิ้นส่วนอะไรที่เป็นผู้ผลิตในฝั่งภาคตะวันออกหรือเป็นกลุ่มในเครือกันถ้าค่ายฝั่งตะวันตกนะอย่างฝั่งอเมริกาก็จะใช้ชิ้นส่วนของผู้ผลิตที่อยู่ฝั่งในเครือของอเมริกานะครับอย่างเช่นนะครับอย่างของ Tesla หรือของ Ford เองนะครับถ้าจะใช้ชิ้นส่วนชิปเซ็ตเนี่ยเขาจะเลือกจากประเทศที่เป็นลูกเครือหม้อของเขานะอย่างของไต้หวันหรือประเทศเวียดนามนะเขาจะไม่ใช้ชิปทางฝั่งจีนเลยจะเห็นว่าพอเกิดการกักเนี่ยจีนก็ต้องหาแหล่งผลิตชิปเซ็ตใหม่นะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกอย่างเมื่อก่อนเวลาเราจะผลิตรถสักคันเนี่ยเราจะหาผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับถ้าเป็นยุคของเขาเรียกว่า globalize นะโลกาภิวัตน์เนี่ยนึกภาพตามนะครับเราอยากผลิตรถสักคันหนึ่งเนี่ยเราก็จะไปหาว่าประเทศไหน ผลิตชิ้นส่วนอะไรได้ถูกที่สุดเราก็สั่งเข้าจากประเทศนั้นนะก็คือทั่วทั้งโลกทุกประเทศเชื่อมโยงมองเป็นประเทศเดียวกันแต่ปัจจุบันมันเป็น deglobalize แล้วครับก็คือมันแบ่งแยกออกเป็นสองขั้วนะครับนั่นหมายความว่าเราต้องซื้อประเทศชิ้นส่วนจากประเทศลูกหม้อนะซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดแล้วณตอนนี้นะครับก็ทำให้ราคาต้นทุนสูงขึ้นไปอีกนะครับบวกกับราคาน้ำมันนะก็ทำให้ค่าขนส่งรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหลังจากส่งมาจากโรงงานที่จีนซึ่งวันนี้เรายังไม่ได้ยังไม่ได้ผลิตในประเทศนะเรานำเข้าเข้ามาค่าขนส่งก็เพิ่มขึ้นไปอีกดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าค่ายรถเนี่ยต้องยอมกัดฟันนะครับแบกต้นทุนราคาที่พุ่งขึ้นและยอมขายราคาเดิมทั้งๆที่ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นไปแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันนะฮะต้องบอกว่าจากปลายปีที่แล้วเนี่ยทางค่ายรถได้มีการยื่นไปที่กรมสรรพสามิตนะครับเพื่อขอเจรจาปรับราคาขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าค่ายรถที่ผมพูดไปนะไม่ว่าจะเป็น MG นะครับ Great Wall Motor NETA บี วาย ดี เนี่ยเข้าร่วมมาตรการหมดดังนั้นเนี่ยการจะไปปรับราคาขึ้นจะต้องมีการแจ้งเข้าไปนะครับทั้งสามค่ายเนี่ยมีการขอปรับราคานะอย่างของ MG ก็จะมีเจ้าตัว ZS EV อี พี นะครับอย่างของเจ้าตัว Great Wall Motor ก็จะมีเจ้าตัว Ora Good Cat แล้วก็ Good Cat จี ที นะครับแล้วของ NETA ก็จะมี NETA V นะที่มีการขอปรับราคาจาก ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ขึ้นเป็น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับซึ่งวันนี้นะทางสรรพสามิตเนี่ยยังไม่ได้อนุมัตินะครับยังบังคับให้ขายราคาเดิมนะครับเพราะว่ามาตรการส่งเสริมเนี่ยถ้าอย่าลืมนะครับจุดประสงค์เพื่อให้ราคาเนี่ยมันสามารถเข้าถึงได้ใกล้เคียงกับรถน้ำมันนะส่วนต่าง สองแสน กว่าบาทนะก็คือมีเงินอุดหนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทบวกกับภาษีสรรพสามิตนะครับจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ลดไป หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรวมกันเบ็ดเสร็จสองอันเนี่ยก็กลายเป็นประมาณ สองแสน กว่าบาทก็ทำให้ส่วนต่างราคาตรงเนี้ยราคารถมันใกล้เคียงกับรถน้ำมันนะครับก็ทำให้เกิดความต้องการมากขึ้นการที่ทางค่ายรถอยากจะขอปรับราคาขึ้นเนี่ยก็ต้องแสดงโครงสร้างต้นทุนที่มันชัดเจนว่าเอ้ยทำไมเหตุผลอะไรคุณถึงจะมาขอปรับราคาขึ้นนะครับจะต้องมาแสดงดูว่าเอ้ยตรงเนี้ยทำไมต้นทุนขึ้นต้องดูเป็นข้อๆเลยนะครับอันนี้เขาถึงจะพิจารณาอนุมัตินะบางเจ้าเนี่ยมีการยื่นขอปรับราคาขึ้นมานะประมาณ สองถึงสามแสนบาทนะครับกลายเป็นว่าเอ้าไอ้ที่ส่วนช่วยของรัฐบาล สองแสน กว่าบาทเนี่ยมันก็กลายว่าราคามันก็เท่ากับราคาก่อนได้รับส่วนลดนะบางคนก็จะงงเอ้าราคานี้ได้รับส่วนลดแล้วเหรอทำไมราคาเท่ากับก่อนหน้านี้เลยล่ะดังนั้นนะครับก็เลยจะต้องมีการควบคุมนะครับเพื่อให้ได้ราคาที่ดูสมเหตุสมผลและกลไกของตลาดเนี่ยมันไปได้ต่อนะครับนอกเหนือจากต้นทุนแล้วนะถ้าจะปรับราคาขึ้นแล้วนะครับมันยังส่งผลกับ positioning ของแบรนด์ด้วยนะเพราะอย่าลืมว่าวันนี้เนี่ยมีค่าย Tesla นะครับเข้ามาขายในบ้านเรานะถึงแม้จะไม่ผลิตนะครับวันนี้เพดานของเขาเนี่ยมีนะครับเปิดตัวโมเทสลาโมเดลสามมาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณราคาแตะประมาณล้านห้าขึ้นไปเนี่ยคนยอมกัดฟันซื้อเทสลาดีกว่าไหมนะครับก็กลายเป็นว่าคุณก็ต้องขายพยายามคงราคาเพื่อให้ positioning ของแบรนด์นะครับว่าเอ้ยตลาดกลุ่มนี้คุณยังครองอยู่นะถ้าคุณขายสูงกว่านี้คุณก็ต้องไปเจอคู่แข่งที่ดีกว่าแพงกว่านะครับซึ่งอันนี้ทางนายทัตกรอุเทนสุดนะฮะที่ปรึกษานะและโฆษกทางด้านสรรพสามิตเนี่ยเขาก็ได้คิดว่าเอ้ยเราควรจะพิจารณาก่อนปรับราคาขึ้นจริงๆนะครับพูดง่ายๆถ้าจะปรับราคาขึ้นนะครับจะต้องแสดงโครงสร้างต้นทุนที่ชัดเจนหรือไม่ก็ทำเป็น minor change ไปเลยจากที่ทั้งสามค่ายได้มีการยื่นขอสรรพสามิตในการปรับราคาขึ้นนะมีเพียงค่ายเดียวนะก็คือ บี วาย ดี นะภายใต้การนำของบริษัท Railway Automotive ประเทศไทยนะครับได้ออกมายืนยันแล้วว่าถึงแม้วันนี้เราจะปิดรับจองแต่หากเปิดรับจองนะก็ยืนยันว่าจะขายราคาเดิมไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเบื้องหลังเนี่ยเขาผลิตเองตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำหรือเปล่านะครับใครจ้างข้างนอกผลิตอะไรอย่างนู้นอย่างนี้เยอะเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้นทุนก็อาจจะควบคุมได้ยากนะครับเป็นธรรมดานะมันเป็นเรื่องของกลยุทธ์นะอย่างเทสลาเองนะก็สามารถลดต้นทุนไปได้นะมีการปรับราคานะถ้าใครได้ยินข่าวลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะส่วนรายละเอียดของยังคลิปว่าเอ้ยเทสลาทำยังไงนะเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปแยกเล่าอีกอันหนึ่งดีกว่าครับรายละเอียดมันเยอะนะครับเอาเป็นว่าเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศไทยก็ต้องมาลองติดตามกันดูว่าหากผลิตในประเทศแล้วนะฮะราคาจะลงได้ไหมนะครับเพราะอย่าลืมว่าปีนี้นะทางค่ายรถต่างๆที่เข้าร่วมมาตรการเนี่ยต้องมีการเตรียมรายการผลิตแล้วนะครับปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยจะต้องผลิตในประเทศตามเงื่อนไขนะครับก็ต้องมารอติดตามว่าจะสามารถกดต้นทุนลงไปได้ไหมนะครับก็สรุปนะครับสำหรับการที่ค่ายรถนะต้องยอมอ่วมนะฮะแบกต้นทุนภาระที่เพิ่มขึ้นอย่างพวกต้นทุนชิ้นส่วนอย่างแบตเตอรี่เซมิคอนดักเตอร์ทั้งหลายนะการปรับราคาขึ้นนะอาจจะส่งผลนะครับเรื่องของการแข่งขันการตลาดแล้วก็การจูงใจทำให้คนอยากจะซื้อเนี่ยกลายเป็นว่าอ้าวลดลงมาราคาเท่ารถน้ำมันแล้วทำไมปรับเพิ่มถ้าปรับขึ้นขึ้นไป สองแสน เนี่ยก็ราคาเหมือนไม่ได้ส่วนลดอะไรเลยแต่สักแสนหนึ่งก็ยังพอเป็นไปได้เข้าใจแหละธุรกิจเนาะแหมต้นทุนมันเพิ่มก็ต้องปรับราคาเพิ่มขึ้นนะแต่เพิ่มขึ้นไปเยอะก็ทำให้สูญเสียจุดยืนนะสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในตลาดไปด้วยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับการที่ค่ายรถจะปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับเราจะซื้อไหมถ้าปรับเพิ่มเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ดียอมรับได้นะถ้าสมมติต้องปรับเพิ่มขึ้นจริงๆหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ สองแสน ไหวไหมแสนหนึ่งหรือ ห้าหมื่น นะครับสามารถคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสับกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตนะฮะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ